สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้ออยู่กับสมรชาแนลนะคะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า พามาเที่ยวตรงหอนาฬิกานะคะ เอฟ ซี นะคะ ตรงนี้เป็นที่เที่ยวนะคะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี นะคะ คนน้อยนิดนึงนะคะ คนน้อยนิดนึง พอดีไปทานข้าวมาแล้วก็ ไปทานข้าวเสร็จยายก็เลยเดินมาที่นี่นะคะ มาตรงเที่ยวนะคะ เอฟ ซี วันนี้วันนี้หนาวนะคะ ตอนนี้หนาว สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ยายพามาเที่ยวหอนาฬิกานะคือคนเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมรชาแนลจ้าพอดีไปทานอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เลยเดินมาเลย เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นก็อยู่ในตึกนี้นะคะดูห้างนี้นะคะ ก็ทานเสร็จลูกสาวก็บอกว่าแม่ หนูขี้เกียจเดินแล้ว หนูกลับห้องก่อนนะ เออถ้างั้นแม่ไปถ่ายคลิปนิดหนึ่งก่อนแล้วแม่ค่อยตามไป สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปตรงนี้นะคะ ยายจะไลฟ์สั้นๆนะคะ ไลฟ์ไม่ยาวนะคะ ไลฟ์ไม่ยาวนะคะ จะไลฟ์สั้นๆนี่นะคะ ยายจะให้ดูข้างหน้านะคะ คนก็จะเยอะประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ให้อ่านแปลเอาเองเด้อจ้ะ ยายพูดไม่เป็นเด้อภาษาจีนภาษาอะไร จะถ่ายหนังตัวหนังสือให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้าเดินเข้าไปข้างในนะก็เป็นที่เที่ยวเหมือนกันนะคะ เดินเข้าไปตรงนู้นก็จะเป็นหมาล่านะคะ เอฟ ซี นะคะ ส่วนมากคนก็จะมาตรงนี้กันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ อ่านเอาเองเด้อจ้ะ ยายอ่านไม่เป็นเด้อ รู้แต่ว่าอยู่เฉินชิ่งก็พอแล้ว ดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกจริงนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ รอคิวเข้าไปถ่ายรูปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ห้างรอบๆก็จะเป็นห้างทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ จะเป็นห้างทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ห้างยี่ห้อดังๆ กระเป๋าดังๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ กับสมร ชาแนลจ้า
有有有有。